เลี้ยงเสียข้าวสุกต้องเอาปืนใหญ่ยิงมัน เตรียมตัวตายเตรียมตัวยิงมันได้ระวังหนึ่งสองสามยิง พวกเอ็งข้างหลังน่ะคงจะสนุกกันมากสิท่า สวยจริงๆพวกเนี้ย
หมดหรือยัง
เลี้ยงไม่ได้เรื่องเลี้ยงไปเสียซุปข้าวโพดเปล่าๆเลี้ยงเอาไว้ไม่ได้พวกเนี้ยพูดแล้วหน้าโมโห
แถมเจ็บตัวอีกต่างหาก
สวย
เอาวอหนึ่งเรียกวอสอง อ่าส่งกำลังมาช่วยด่วน
เดี๋ยวไปไปถุยทิ้งซะมั่งไป
ตอน มาช่วยด่วนเลยส่งเครื่องบินมา
มาแล้ว
ฮ่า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 
ไหน ไหน
ทิ้งระเบิดเลย
ลุย
พี่ หมวกกันน็อกละลาย
เอ็งมีอะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้ไม่แตกอะโคตรเจ็บเลย โอ้โหเนี่ยกลับไปบ้านโดนแม่ด่านะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไหปลาร้าแตก